เมนูนี้เรียกว่าปลากระพงผัดคึ่นฉ่ายนะจ๊ะ เนื้อปลากระพง ชิ้นใหญ่ๆ คึ่นฉ่าย สีเขียวสวยสดใส มาดูว่าเราจะทำกันแบบไหน วิธีทำปลากระพงผัดคึ่นฉ่าย เตรียมรากผักชี กระเทียม พริกสด ใส่โถปั่นนะคะ แล้วก็ปั่นออกมาอยู่ในลักษณะแบบนี้ สีสันอาจจะมีสีแดงน้อยไปนิด เพราะพริกสดเราไม่มีสีแดง จากนั้นเราก็ตักใส่กระทะ แล้วก็ใส่น้ำมัน นี่คือเคล็ดลับของที่บ้านชาวสวนชวนชมนะจ๊ะ จากนั้นเราก็ใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ ใช้ซีอิ๊วขาว แล้วก็ใส่ปลากระพงที่เราทอดเตรียมไว้แล้วลงไปนะจ๊ะ เราปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว น้ำตาลนิดนึงนะคะ ไม่เยอะเพราะเราไม่กินหวานนะจ๊ะ จากนั้นเราก็เติมน้ำลงไป เพื่อให้ปลานิ่ม ให้รสชาติของน้ำที่เราผัดเนี่ย เข้าไปอยู่ในเนื้อของปลา กินแล้วก็จะอร่อย ร่อยจังหู้ แน่นอนนะคะ เราจะตั้งไว้สักประเดี๋ยวหนึ่ง เพื่อให้น้ำซึมเข้าในเนื้อปลานะคะ จะทำอาหารสูตรใครสูตรมัน แต่สูตรนี้เป็นของชาวสวนชวนชมนะจ๊ะ ชิมกันดูสักนิดหนึ่งว่ารสชาติประมาณไหนแล้ว จากนั้นเราก็ใส่ผักขึ้นช่ายแล้วก็ต้นหอมลงไปนะทุกคน มีผักชีด้วย สามอย่างเลยค่ะ จากนั้นก็คนให้เข้ากัน ไม่นานนะคะ หลังจากใส่ผักลงไปเนี่ยเราคนไม่นาน ก็จะเตรียมพร้อมเพื่อตักเสิร์ฟเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปค่อยมาดูว่าชาวสวนชวนชมจะทำอะไรทานนะจ๊ะ วันนี้ก็ขอเสิร์ฟเมนูปลากระพงผัดคึ่นฉ่ายนะจ๊ะ อร่อยอร่อย ร่อยจังหู้ แน่นอนรสชาติดีฝีมือชาวสวนชวนชมนะจ๊ะ ตักเสิร์ฟกันเลยจ้า